เออ นั่งเล่นสบายก่อนกูมื้อนี้
ตาบิน
โอ้
โอ้ บ่ตื่นตัวแล้วเนาะ
บ่ บ่ตื่น บ่กระจอกปานนั้น
เฮ็ดหยัง
นั่งเล่นพักผ่อนเซามีแฮงไปซั่นล่ะ
นั่งเล่นหำบ่
เล่นหยังก็ได้ตั๋วของเจ้าของ
โอ้ เศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะ
บ่ปานใดล่ะปีนทุกมื้อนี่
ไปไสแล้วลูกสาวอะ
ลูกสาวไปธุระแล้ว
บ่ ทำธุระทางใดล่ะ
ในบ้านพุ้นละ
แม่นบ่
ไปซื้อหยังบุ มันก็บ่บอก
โอ้ เศรษฐกิจจั่งซี้ อากาศก็ร้อนเนาะ
เอาก็เอา
มีแต่แนวเครียดๆ โควิดก็เพราะโควิด
มึงมาหยังล่ะบักขี้ตั๋ว
เอา คือว่าจั่งซั้น
เขาว่ามึงตั๋วเก่ง
โอ้ย ตั๋วก็ว่าที่ลูกเขยเจ้าดอก ตั๋วก็ตั๋วแนวความม่วนความซื่นแนวมีแฮงตั๋ว
ไคอยู่ คันมันเป็นจั่งซั้น กูย้านมึงตั๋วเอาของกูหมดซั่นล่ะ
<laughs> คือสมัยแต่กี้เล่น เคยเล่นเป่ายางบ่
ว่ากูละผู้หนึ่งอะ
โบ้ย อีหลี
กูนี่ล่ะคนผู้หนึ่งในบ้านหมู่นี่
เป่ายางเนี่ย
โอ้ย พุ้นแล้ว
ชนะตลอด
โอ้ย พุ้นแล้ว
ซุมื้อนี้เป่าได้บ่
ห่วย กูก็ว่าสิคักกว่าเก่าพุ้นแล้ว
เอ้ย พอดีละ
ฮะ
ยาง
แม่นบ่
สิพาเจ้าเล่นนี่ คลายเครียด
เล่นพาคลายเครียด โอ้โห เอา
ยังเป่าได้บ่ซุมื้อนี้
บ้า กูก็ว่าแม่นกูเก่ง
โอ้ ข้อยสิบ่แพ้เจ้าว่าลมเจ้าหลายไหม
ว้าย ซ้ำใด
บ่มีแนวบังเนี่ย
เออ
มันสิบ่ พุ้นบ่
พุ้นแล้ว
แต่ว่าจั่งซี้เด้อ ผู้ใดแพ้ถืกดีดหำเด้อ
ได้ กูแฮงชอบ
ถืกเอายางดีดหำเด้อ
เออ นั่นล่ะ
โอเคบ่
โอเค
มา อยู่คนละส่วน เด้อ เอาแบ่งกันนี่
เออ
มา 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 เป่าได้ยินบ่
ว้าย อยากหัวตั๋ว
โอ้ แพ้แล้วซะเนาะ ข่อยนี่เนาะ
เฝ้ากูเฮ็ดท่าดีๆ จักหน่อยก่อน
มาอยู่ทางนี้ก็ได้
บ่ เอาจังซี่มันค่อยคือ
โอ้
ค่อยแม่น ยับไปอีกมึง
ฮะ เอานี่บ่
เออ
โอ้ แปรงฟันแล้วบ่นี่
โอ้ย มึงบ่ต้องห่วง กูบ่ได้แปรงยาก
เอาเป่า
ได้ มึงรู้หั่น
ลมไปใส่เบิด
แล้วก็ไปนี่ละ
เป่าเด้อบัดนี้เด้อ
เออ เอา
อัดดังไว้
เอา นั่น
นั่น ใส่ล่ะ
ที่นี่อย่างมึงบ่ฮอดของกู
ว่า เอา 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 โอ้ น้ำลาย
บ่
เป่าแฮงเลยแม่
บ่แฮงมันสิไปบ่
เอาเด้อ
เอา นั่น มึงเตรียมเจ็บคิง
เดี๋ยว มาไว้เด้อ
เออ เอา มึงดู โอ้
ไปจะได้เร็วลุกขึ้น นั่งคอยสิดิด
เออ
กางขาออก โอ้ หำมันยัน มันสิบ่เหนียวยังไงติดิ
ว่ายมันดีดบ่เข้าดอกหำมันนั่น
เอาเด้อ
เอา โอ้ โอ้บักห่าจุมาดื้อหำกูขาแตกเลยละบาดนี้
เอาอีกวะ
ฮะ
เอาอีกวะ
เอาวะ
เอาตาได้ไหม
ไอ้
เออเธอชนะข่อยเด้
เออบาดนี้กูสิชนะมึงดิบาดนี้
เอาเมฟเมฟเอาใกล้ๆนี่รถมา
อะ
เอาเป่าก่อน
เอา
เด้อบัดนี้
เอา เอา
เอาเด้อเด้อ
เอา โอ้มึงความอีกแล้ววะ โอ้
มา มาดีดอีก
ฮะ เอา
โอ้แดงจึ้งเลย
โอ้ตายเลยกูบาดนี้หำกูแตก เอา
เอาเด้อ
เอา
นี่ใส่หน่วยซ้ายคักหน่วยซ้ายหน่วยขวา ครับ
ว้าวบักห่าจุมา โอ้ตายแล้วกูบาดนี้ โอ้ โอ้
เอาอีกวะ
บ่กูสิหนีดอกบาดนี้
เอาไปแล้วติ
ไปโอ้
โอ้ย
โอ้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 ย หำกูแดงหมด
ว้ายหำแดงหมดแล้วนะ เพี้ยขี้เพี้ย
เอา
เอา
แม่นพ่อข่อยไปไสล่ะ
เว้ย เลียนเข้าป่าได้บุ
เอาว่าจังซั่น
เอาถึกยางดีดหำแล้ว
เจ้ามาอยู่หยังนี่ซั่น
เอาส่วนเราเล่นเป่ายาง
โอ้ยก็สิแม่นปัญญา
เราแพ้เด้ไผแพ้ถึกดีดตับ
โอ้ย
เจอไปสามดอก หายาหม่องไว้ท้ายแล้วรถมาเลี้ยงพ่อเจ้า
เจ้าก็โพดเนาะ
เล่นเป่ายางเป็นบ่
โอ้ยที่หนึ่งล่ะเนาะ
แม่นบ่เคยเล่นอยู่ติ
โอ้ยเคย
มาเล่นกันจักหน่อยวะ <coughs> แก้แค้นแทนพ่อดูเอา
มาเอา
ไผว่าไผแพ้ถึกดีดเด้
ได้
ดีดอะไรเด้
เนี่ย
เออ
เออ
มา รับรองว่าแพ้ ดีดทั้งพ่อทั้งลูกเลยมื้อนี้ เอาเริ่มก่อน
ข่อยเป่าก่อนเด้อ
เออไอ้เป่าแล้วบ่
เป็นหยังเป่าแล้ว
เป่าแล้วติไอ้เป่านะ เอาเป่า เป่าแล้วบ่
เป่าแล้ว
ติ
เอาอะ
มาได้ดีดทั้งพ่อทั้งลูกบัดนี้มา
เอา
เอาเด้อ
อย่าดีดแฮงหลาย
บ่มีแนวกันเลยบัดนี้ ไปใส่เบิดละหญ้าใส่เอาเด้อเก็บตัวเด้อ
เออโอ้ย
ยังไงล่ะ
เนาะเจ็บตัวเนาะ
เจ็บหม่องไหน
นี่
เอาอีกวะ
ข่อยบ่ยอมเจ้าดอก
มามามาเอา มา อ้ายพยายามนั่น ละมือให้ดอก ออมมือให้
โอ๊ย
ย้า
อีกแล้ว
โอ้ย แห่ทั้งครอบครัว มา นี่จังๆ ก็ได้ท่านี่
โอ้ย
เอาเด้อ
เออ โอ๊ย
สู้อีกบ่
ข้อยบ่ยอมเจ้าดอก
สู้อีกบ่ เอาอีกติ
เออ
มา มา เอาเป่าก่อน
เด้ เย้ ข้อยชนะแล้ว
เป็นจั่งใดวะ ตายกูบาดนี่
มาเจ้า
เอาคืน ห้วย คือสิเฮ็ดใหญ่แท้ ปาด มันเป็นไส้ลงหำอยู่ โอ้ คือสิเอาอันใหญ่แท้
เอาจั่งซี้ล่ะ
มันสิบ่หลุดออกเป็นพวงพุ้นตินี่ เอาอีกติดิ
มา
แม่งบาดนี่กู
เอาเป็นสองทบ
โอ้ สองทบอีกต่างหาก
นี่ เจ้าเตรียมเลย มีแต่ไข่
เอ้ย เอ้ย
ดีแล้วเด้อ ดีแล้วเด้อ
เออ
ดีแล้วเด้อ
เออ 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 เออ
หนึ่ง สอง โอ้ ยัง ยัง ยัง
เอ้ย
ดีแล้วเด้อ
เอ้ย
หนึ่ง สอง สาม
อ้า โอ้
จังใด คักบ่
เออ
ข้อยได้แก้แค้นให้อีพ่อข้อยแล้วล่ะ
โอ้ย เออ แม่ง พอดี